อะไรวะ อะไรวะ
วิดีโอ ตอนนี้แบบ หมอกแรงมากเลยนะครับ
ครับทุกคน
บรรยากาศแบบ โหดมาก เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับว่าข้างนอก บรรยากาศด้านนอกเต็นท์เป็นยังไง เดี๋ยวเปิดเต็นท์กัน เปิดเต็นท์เท่าไหร่
นี่ครับบรรยากาศ
สังเกตนะครับสังเกต แทบมองไม่เห็น รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดเลยนะครับ
ห่างมอเตอร์ไซค์แค่3 เมตรนะครับ
แบบ หมอกเยอะมาก ขาวไปหมดเลยตอนนี้
ดูดิหมอกแม่งวิ่งดูเลย ยอดยากฟ้ายอดยาก ฉ่ำไปไหมนะครับ
หมอกเยอะมาก มองอะไรไม่เห็นเลย
เย็นดีว่ะ
มอไซค์มองไม่เห็นเลยเนี่ย
เป็นละอองเย็นๆเลยนะ
แค่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
แค่เป็นละอองเย็นๆเลยหมด
เป็นไอน้ำเลยอ่ะ
เออ